สวัสดีครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับ วันนี้ผมจะปามาพอ ด้วงบะเป้านะครับ นี่สังเกตเก้าบะเป้านะครับเก้าบะเป้ายืนต้นนั่นนะครับ แต่วันนี้มันตายแล้วเนาะ นี่สังเกตนะครับ จะมีรูอยู่ข้างบนเนาะ นี่ครับ จะมีรูอยู่ทางบนนั่นนะครับน่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะป้อมลงมาเอามาพอด้วงมันจะมีก่อนนะครับ <laughs> ใจมีดเลยนะครับเนี่ย โอ้ใจมีดเลยนะครับ <laughs> ค่อนข้าง เหนียวเหมือนกันนะครับ ผมว่าจะมีอยู่นะครับด้วง เพราะมันจะกินส่วนมากด้วงมันจะมักบะเป้านะครับเนาะเปิดห้องมักต้นบะเป้านะครับ นี่ครับสังเกตพอข้างบนเนาะ ข้างบนนั่นก็ครับ มันจะมีแบบ นะครับ มีหูตอนใต้หันนะครับหันก็ครับเนี่ย หูประมาณตั้งแต่ นี่นะครับ มีหูเจาะลงมานะครับ ว่าจะมีอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวรอน้องบ่าวป้อมกันนะครับ ก้อยๆก้อยๆน้ำ เข้าปาล์มนะครับเนี่ยโอ้โห นี่เป็นสวนปาล์มของอบตสนะครับ อ้าวไปมาดูบรรยากาศเนาะวันนี้เนาะ <laughs> วันนี้เราจะป้อม เอาด้วงนี่เนาะ ผมว่าจะมีอยู่ สุดยอดนะครับน้องเฮา หานุเฮานะครับ เปลี่ยนได้ก็ได้นะ เหมือนจะกลเลยนุ้ย โอ้สุดยอดนะครับ ขอมีดวงเตอตะบน ด้วงมะพร้าวอีกเนาะเพราะว่าน่าจะมีนะครับเนี่ยเพราะว่า สังเกตดูว่าตรงบนเนี่ยโอ้มันเจาะกินนะครับ ก็เลยว่าปลาปีไอ้มาพอเอวพอเห็นหน่อยนะครับ ค่อนข้างเหนียวนะครับเนี่ย <laughs> แต่น้องเบาเขาก็สุดยอด <laughs> เขเปลี่ยนตึ้มเปลี่ยน เอาละ เอาละครับอยู่ละ ไกลละน้องเบาอดเอา สักกองกันเด้อพอดีรถมาโน่ รถเป็นไก่มา เอาละครับน้องอยู่ละ สุดยอด <laughs> น้องเบา หลวงมันดีไซเดอร์ เอาละครับ โอเค อ้าวครับเดี๋ยวผมขอช่วยน้องขอเก็บกิ่งเก็บอย่างกันนะครับน้องพอดีมันขวางถนนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะมีด้วงอยู่อาศัยอยู่ก่อนนะครับน้อง
ก่อนยางไอ้
สวัสดีครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับเด้อ
นั่งผมก่อนนะ
วันนี้ก็ ปลาไปพี่อ้ายนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันนิดหน่อยนะครับวันนี้อย่าออกนอกพื้นที่นะครับ
นะ
วันนี้เราจะไป
นี่มาอยู่หิมให้เขาน่ะ
โบ๊ะด้วงนะครับด้วงมะพร้าวเนาะที่เขาป้อมไว้วันนั้นนะครับ
เรียนมาให้
คือคลิปนี้ก็ เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ด้วงมะพร้าวนะครับ ครับวันนี้เขาก็ ปิกมาดูครับแถวป้อมกับวันนั้นนะครับน้องจะให้จำกันได้นะครับ ตอนนั้นมันยังบอกมีนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขามาพอเนาะผมจะมีก่อนนะครับ สำหรับด้วงมะพร้าวเขา นี่ก็ มีครับอันนั้นหนึ่งตัวละ เอากล้องมาใส่กล้องมาใส่กล้องไหนเนี่ย
ก็ไงก็
โอ้นี่ลูก โอ้ฮันโนฮันโน
โอ้นักอันละเฮ้ย
ต่อจับประเด็ดจับประเด็ด โอ้ได้เต้แล้วเนี่ย
หัวห้ามหายละ
โอ้ ฟ้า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  โอ้ นี่ไปได้ครับ จับประเด็ดจับประเด็ดปอดโอ้ มาหมดมาเอาน้ำมันใส่ โอ้จับประเด็ดขนาดครับ เก็บเก็บเก็บ เขาถ่ายเขาถ่าย
โอ้ หูพงไง
มันจ่อหินเอียกันเนี่ยโอ้ตัวใหญ่ขนาดเลย สุดยอดสุดยอด โอ้ครับ
นี่บิ๊กนี่
โอ้โหโอ้เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ ใช่ว่าเด็ดเลยครับ โอ้ โหตัวพร้อมกันดีขนาดเลย ระวังมีดระวังมีดตัว โอ้เป็นไงครับพี่ไอ้ ด้วงเป้านะครับ
เอาเห็นแต่เอาเห็นแต่เอาหมด
โอ้ย
ระวังมีดระวังมีด
เนี่ยเนี่ย
โอ้ยังเยอะเลยยังเยอะอยู่เลย
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
ฮะเฮ้ยกะ
เนี่ยเนี่ยมุนเนี่ยดอกหอยมันอยู่เนี่ย
อังไอ
ไอ้โจ๊กโทรศัพท์เมื่อกี้ ครับเป๊ะเฮียนี่แม่นมันละดอก แม่นเนาะ ฮะเนี่ยเนี่ยขยุนขยุนเนี่ยนั่นแหละ
นี่แหละครับ
ขยุนขยุนนั่นแหละดู
โอ้โหเยอะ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 อยู่เลย
เยอะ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 ขนาดแล้วดู
ถือว่าเด็ดเนอะเนี่ยนะ
มีไหนเห็นมาเลยนะ
โอ้อันนี้เขาสุดยอด
ตำน้ำพริกได้ก่อนนะพริกดวงนี่
ตามได้หมดอ่ะ
นี่เห็นไหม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  เนี่ยมุนเท่แล้วเนี่ย
<laughs>
นั่น
นี่เห็นไหม
นั่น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  เนี่ย
ดู
มันไปเว้นนะนี่
โอ้โห
มันเนาะ
โอ้นี่ปลาพอนะครับลองอย่างน้อยก็ได้น้ำพริกล้อเนี่ยเนาะ
มันดีนิ่มอยู่เฮ้ย
นี่ลูกปัด
ดู
โอ้
ทั้งหมดสั่งโอ้
โอ้โหมันแปลก
โอ้ นี่ครับ
โบะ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 
เออ
โอ้บิ๊กมึงหอหันแต่บิ๊ก
โอ้มันบอกว่าไปไม่นะ
ห้ามันดิ ห้ามันดิขยุนขยุนมึงควัดเอาแหม
มีอยู่ก็มีอยู่ก็
ตัวบนนี่
โอ้ครับ
ก็ไปอยู่พันเลย
เอออันนี้นะ เลยโบเลยโบเลย
เฮ้ วนมิดไป
อือ
ห่อนห่อน ไหนนิ้วเขาดังเลย
เอาแบบเจ้
โอ้สุดยอด
พอดูแล้วนุดิขยุนขยุนอยู่ไง
ใจ
ก่อยก่อยเด้อก่อยเด้อ
พอแล้ว
ระวังแมงป่องเด้อ
เอ้าโอเคนะครับ
ขอเหรอ
เอ้า
เอาละ เอาโบ๊ะมั้ง
มีอยู่อ่ะ มีละมีละ
อ๋อโอเคนะครับไปได้ครับผลงานเขานะครับ <laughs> พอได้กินได้อย่างอยู่เด้อครับเด้อได้ทอดได้อย่างอยู่ได้น้ำพริกอย่างอยู่นะครับนะ ด้วงข้าวเขานะครับโอ้ถือว่าจะได้เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับกันนะครับ ด้วย <laughs> ลัมโบกินี่นะครับ ลัมโบกินี่หัวเดียวครับสังเกตเกียร์นะครับเนี่ย เกียร์นี่เหลือใจจางนะครับฟาดเจ็ดนะครับ สุดยอดเลยวันนี้ โอ้โอเคเลยวันนี้นะ ด้วงเขา เดี๋ยวไปรังสรรค์เมนูกันนำกำเนาะครับเนาะ เดี๋ยว วันนี้จะได้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับ
แอมน้อยไปจอดรถไปใต้เราไม่ยาว
ฝากกันด้วย บรรยากาศดีๆนะครับ วันนี้อาจจะรีบนะ เพราะว่าจะเอาไม้นะครับ พอดีมาตัดไม้กัน ตัวจะเอาไม้ไปลงตัวนะครับ นี่อาจจะถ่ายคลิปถ่ายอย่างรีบไปหน่อยนะครับ จะได้ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปเนาะว่าเฮาด้วงไปย่างกินกันนำกำนะครับ